ผมแต่เล็กกับรถจ้องแต้วไว้พอได้โยแล้วมึงเหรอ คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถจ้องแต้วกูแต่ใจยึดจ้ะแล้วไม่ยึดเพื่อไอ้เปรโดเพี้ยนไอ้เปรโด กูกับรถจ้องแต้วคนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นนี่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตุงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเจ้าออกครับต่อเจ้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันออกไปกระรื่นว่าจันกันกล่าวจังหวะ เอาต่อเจ้าตีเท่ออกแน่นอนครับต่อเจ้าตีเท่ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด ไปประกาศบ้าอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่31แต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเจ้านู่นนี่ออก เปรตเครียดกว่าเพราะผมไม่อยากขบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตัดในร่วมแกว่าน่าเนอจำรอยคุดบ่อเลี้ยงไว้คมหู คุดบ่อเลี้ยงไว้คม เห็นนี่พอเลี้ยงไว้คมกันพอคุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏไหวตู้ไปยกกอกเพชรไปกลางบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้น้อยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละ ให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ โลแล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลย เนี่ยแกบินก็เลยดิตอนนี้ นี่แหละนี่ตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมันนั่นตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมัน ได้ตายได้กับกูแล้วกูแต่งตายโอกแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงแรงเกี่ยวแหล่เรื่องกูว่าก้าวนี้ปกติ กูแต่ว่าก้าวนี้ไม่ใช่ว่าก้าวปลอกแค่นะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้ ต่อใจเออใจนานแต่มาพึ่งใจ ไอ้ไรใจก็ว่าต่อใจละ ไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าไรใจ
ข้าเองแอบรักเธอมากยอดทองก็รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม
ไอ้ไรใจมาใจมา เฮ้ย แตนเลยใจมา อย่าว่าแต่มากับกูกะใจ
วันนี้กูจะไปฆ่ามันล่ะ กูจะฆ่ามันทางอ้อม ทนไม่ไหวจริงๆเลย โถ่เอ้ย
ครับ เดี๋ยวขั้นจอยนึกว่าตัวเฮ้ยก็กูกัน แต่เพื่อนอยากเจอเนี่ยแต่กินเนี่ยนะได้ก็ บ้าจังนี้
วันนี้กูจะไปฆ่ามัน ข้าจะต้องไปฆ่ามัน
ไอ้เลยก็ครูเจ้าให้แต่ขามันหนูวะ <laughs> ขามันน้อย เขาว่าไอ้กรอบนุกุนตองอ่ะป่าจีรี เจ้ากล้องโครงการบ้าน อารูเต่าร้อย ไอ้ร้อยดังแกรกๆนั่นอดีตประธานปฏิปฏิสหรัฐคอยจอดน้อยจอดตะบึนอยู่บึม บ้าจน
วันนี้เขาจะไปวันนี้
นักอู้ดิ
อาจารย์อาจารย์ครับ
สุนหอคง เจ้ามาที่นี่ทำไม ก็สั่งให้เจ้าเดินทางไปสืบหาคัมภีร์
คัมภีร์มันอยู่ไหน
อยู่ที่พงศิษฐ์
พงศิษฐ์ไหน
พงศิษฐ์คัมภีร์ เจ้าจงตามไปโรงเหล้าแสงจันทร์เดี๋ยวนี้ ไม่เจอพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ต้องมีมาลีวันเนอร์ ไปสิ
ข้าไปก่อนแล้วท่านอาจารย์ ข้าจะไปหาเจ้าแม่พรวนดิน
กวนนิ่มอยากแม่ไม่ใจพรวนดิน ปลูกกล้วยเหรอ
ข้าลาก่อนแล้วพระช่างตั้ง
ตังจำจังอ๋อ จังตั้งตั้งงำใกล้น้ำยางเนี่ย
ข้าจะไปหาเจ้าแม่กวนอิมที่ภูเขาเหลียงซาน เจ้าแม่ เจ้าแม่ครับ
สุนหอคง เจ้าแม่เคยบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าอย่ามารบกวนเวลาในยามเล่นแข่งของเจ้าแม่ เจ้าแม่ได้เล่นแข่ง เจ้าจงกลับไปเดี๋ยวนี้สุนหอคง หน้าที่ของเจ้าคือกลับไปอยู่ที่บ้านสายทอง เพื่อจะไปดูแลดาวพระศุกร์ ระวังอย่าให้พวกไอ้คล้าวมันยกคนจากค่ายบางระจันมาฆ่าแม่สีไพร นางเสือเจ้าคือเสือสั่งฟ้า เจ้าบอกดอกส้มสีทองด้วยนะว่าถึงยังไงเราคือนักสู้พันข้าวเหนียวไอ้ได้แล้วบุญ บ้า ลูกขาด ไอ้ปรินั้นก็เต่าได้กัน ก็คือตับทิมสยามพอแล้วนะข่อยได้ก็แล้วว่า บ้าปนนะโจ้
วันนี้ยอดธงกูจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แล้ววันนี้เลย
น้องไม่ไปฆ่ากว่าใจเพื่อที่จะแย่ง